รู้หรือไม่หากผู้บริโภคเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วแพ้ หรือมีอาการไม่พึงประสงค์ ผู้บริโภคสามารถติดต่อเครือข่ายองค์กรของผู้บริโภคทั่วประเทศ เพื่อให้ดำเนินการขอรับเงินช่วยเหลือได้ ไม่ว่าอาการดังกล่าวจะมาจากวัคซีนที่รัฐจัดสรรหรือวัคซีนทางเลือกที่ประชาชนจ่ายเงินซื้อเองโดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหาย จากการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ฉบับที่ห้าระบุว่าผู้รับบริการที่ได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือทายาทหรือผู้อุปการะ หรือหน่วยบริการที่ให้บริการ มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ภายใน สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหาย ที่หน่วยบริการหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สาขาเขตพื้นที่ หรือหน่วยรับเรื่องร้องเรียนตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือองค์กรของผู้บริโภคที่เป็นสมาชิกของสภาองค์กรของผู้บริโภค หรือสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภค วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเพิ่มเติม ให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนทางเลือกแล้วเกิดอาการแพ้วัคซีน หรือมีอาการไม่พึงประสงค์ สามารถยื่นขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาได้เช่นกันโดยสามารถดาวน์โหลดแบบคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือได้ที่เว็บไซต์ สปสช.และส่งเอกสารมายังสภาองค์กรของผู้บริโภคทางอีเมล หรือยื่นคำร้องที่หน่วยประจำจังหวัดของสภาองค์กรของผู้บริโภค ตามหน่วยที่ประจำจังหวัดต่อไปนี้หากมีข้อซักถามหรือต้องการร้องเรียนร้องทุกข์กับสภาองค์กรของผู้บริโภค สามารถติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก หรือ เฟซบุ๊ก สภาองค์กรของผู้บริโภค